เราจะมารดต้นไม้
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา หาน้องวัวนะคะ คือว่าวันนี้เรา มา ดูวัวนะคะ เอาวัวมาล่ามไว้ที่สวนนะคะ ก็เลยว่าจะมาดูว่าน้องนี่เป็นยังไงบ้างเนาะ จะมาพาน้องไปเข้าร่มแล้วก็ ตักน้ำให้น้องใหม่นะคะ วันนี้มาไกลนิดนึง แล้วก็แดดด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะ น่ารักไหมทุกคน น้องโตไวมากเลย โอ้โห น้องโตไวมากเลย ใช่ไหม โอ้โห ใช่ไหมคะ โตไวมาก <laughs> จับได้นะ น้องให้จับ ใจดีนะคะ น้องใจดี <laughs> แม่นี่แม่เขานะ นี่แม่เขา แม่เขา <laughs> ตรงนี้เขาก็เริ่มมีคนมาอยู่บ้างแล้วนะคะ เริ่มมาเกตดินเกตอะไร จะสร้างบ้านต่อนะ นี่ในที่สวนตรงนั้นก็จะมีนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ มี1มี2มี3หลัง ตรงนู้นอีกนะคะ อันนี้ก็น่าจะสร้างเป็นหลังต่อไป เพราะมันติดถนนเห็นไหมทุกคน ตรงนู้นคือถนนแล้วนั้นอะเลยตรงนู้นไปอะ คนก็เริ่มขยับขยายออกมาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะ
พันขาบักหา <laughs> ดูพันขามึงจะเดินไง
ใครจะพันขาก็แม่มันเดินวนไง
<laughs>
น่ะ แม่มันเดินวน <laughs> แม่กำลังฝังหลัก <laughs> แม่กำลังฝังหลักที่ใหม่ให้น้องอยู่นะคะ ตอนแรกน้องอยู่ตรงนู้นเนาะ คราวที่แล้ว ที่เรามาทำหญ้าหว่านปุ๋ยกันเมื่อ EP แรกๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงแล้วตอนนี้มันโตพอหรือยัง เดี๋ยวขอลงก่อนนะคะ ทางลงก่อนนะทุกคน ขอหาทางลงก่อนนะ โอเค นี่ เดี๋ยวจะพาบุกตะลุยไปดูว่ามันเป็นไงทาง นี่ไงต้นข้าวที่เราหว่านไว้ ทุกคนดูออกไหมว่ามันเป็นข้าว มันคือข้าวนะทุกคน มันไม่ใช่หญ้านะคะ <laughs> ต้นข้าว โตมากๆเลย เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตอนเกี่ยวจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ เราจะเข้าไปดีไหม ทำไมมันรกจัง มันรกจังเลย ไม่ได้ใส่บูทมา เข้ามาแค่นี้ก็พอเนาะ นี่ๆดูทุกคน โอ้ นู่นนะคะ นี่ต้นข้าวของเรา ต้นข้าวของเราโตแล้ว เดี๋ยวก็เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวพอเกี่ยวจะพามาดูอีกทีว่าตอนเกี่ยวนี่ เกี่ยวยังไง เราเกี่ยวแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดู
ตอกผิดว่ะตอกต่ำแล้วตอก คัดสูง ต่ำมันจะดึงได้ไหม เอาไว้ตรงท้ายดากไอ้แม่งัวนั่น <laughs> ทุลักทุเล ไหวปะเรา มันต้องหิ้วข้างเดียวแล้วเดิน เอออย่างนั้นแหละ นั่นน่ะตรงเนินนั่นไหม โอ้ทุลักทุเล รอดปะเนาะ ลมเย็นมากเลยพูดเลย
ไม่ไหว
เอ๊ะ ใครมาแอบข้างรถเอ๋ โอ้โอ้ เอาเอาเอา เอาเอา เอา มันเป็นอีหยังมันก็แฮะแฮะอย่างนี้นี่ อ่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ